เป็นกุฏิเฮียน
อ่าอยู่บ้านบ่ได้
อยู่บ่ได้
มาถวายวัด
ยกมาถวายวัดพระก็ยังอยู่บ่ได้อีก
โอ้
ผู้ใดเข้ามา
อ่ะ
ลองมานอนเบิ่งดูว่าท่านว่า
โอ้
บางคนถือฮอดลากขา
โอ้ผีลากขา
ผีลากขาเลย
ตกกุฏิเลย
ตกกุฏิเลย
อ่าเลยปล่อย
จนอยู่บ่ได้แล่นเลยบัดนี้
ปล่อยให้ล่างได้บานนี่
โอ้ ปล่อยให้ล่างเลย มาเมื่อนั้นฝายังดีๆอยู่เนาะ
อ่า
บาดนี้จังได ถีบฝาลงเลยว่าท่าน
ปาดโถ่ เหียนคักเหียนแน่พี่น้อง
หลวงพี่จนสะเดิด
อืม
ว่าผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ว่าท่านว่า
โอ้ที่ว่า สอง ท่านเลยบ่
แม่น
บ้านหลังเก่าหลังเดิม
หลังเก่าหลังเดิมนี่ละอืมผูกข้อไตพ่อกับลูก
น่ะ
พ่อไตก่อนลูกปลูกที่หลัง
โอ
อืม้ นี่ละหลังนี่ละจนเพิ่นได้ยกเขาวัด
ยกมาถวายวัดเลยเจ้
อืม อย่างว่าแสงจ้ำขึ้นนี่
ฮะ
คนวานเขาเจ้าว่ามันไฟใหม่เขาเจ้าว่าเบิ่งว่ามีหยัง
โอ้
แสงออกจากในบ้าน
ปาดโถ่พี่น้อง
นี่แหละครับ เอฟ ซี ผมประวัติมาจ่อๆเนาะครับนะเพิ่นว่า
เอาวันนี้เราจะมาจุดธูป
อืม
เนาะ
จุดธูป
เราจะมาจุดธูปขอ
ขอโชคขอลาภเมืองว่าสิเป็นตัวไหนครับ
ขอโชค
เอฟ ซี ครับเพิ่นว่าให้จุดอยู่เสาเด้อว่าท่าน
อืออือต้นยุ่ม
อยู่เสาบ่
ต้นยุ่ม
ต้มย่อมดิ
นี่แม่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 
เฮ้ย
นี่เด็
มันมีสองต้นดิ
โอ้ข้างหน้านี่บ่
เออ
ข้างหน้านี่
เอาต้นนี้บ่
เออ
โอ้เอาต้นนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมเอาตั้งกล้องแป๊บนึง
อืมเอารอติด
อ่ามาขอโชคขอลาภ อ่าอยู่กับกุฏิ เจ้าของกุฏิก็ขอ โชคลาภเออเอาลุ้นตัวเลขน้ำกันเป็นเลขธูปกุฏิร้างหลังวัดกุฏิเฮียนครับพี่ผม เลขเฮียนวิญญาณละฟ้าบานฟ้าเฮียน เบิ่มลงอีก โอ้ มันจุดใส่บันไดเลยเนาะคือคักเนาะ
อืม
หามาอยู่เนี่ย
ได้ติดเสียบ
เออ
ใส่
ห้ามาพอดีเลย
นั่นนะว่าจุดใส่ต้นบักย่อมเด้ บักย่อมเลยเนี่ย
ห้ามาจริง
หืม หามาอีกแล้วบ่ อืม นี่สิว่าเป็นหาสามสองเนี่ย
ๆสี่
โอ้หาสี่หนึ่งเด้อ
อืม
เออ
เออ เพิ่นเพิ่นว่าตัวเดียวกันเนี่ยหาสี่หนึ่งอ่ะ
เออ
จุดรวดเพิ่นว่ามันก็สิตัวเดียวกันละว่าซั่น
โอ้
โอ้ ห้าสี่หนึ่ง นั่งจุดจนเหียออก ห้าสี่หนึ่งเด้อ
โอ้เดี๋ยวอ่อนละพี่น้องเอ้ย
ลุ้นไปน้ำกันครับพี่ซิมมาแล้วคือห้าหนึ่งตัวครับ งามจะละงามจะละเอาลุ่นลุ่นลุ่นครับ เอฟ ซี ครับ อืม เลขห้ามางามแท้
ติผีเฮียน
อืม
เนาะ
กุฏิผีเฮียน
อืม
เป็นรุ่นระทึกเลย
โอ้
วัดโทษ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 
เอา
รุ่นเอารุ่นเอานะครับเทียนกระบอกในดับถูกกระบอกในดับ
เอาสมบูรณ์แล้ว
เทียนบ่ดับอีเดียเนาะ
เออ
ล่มตั้งหลายเทื่อ
ลมตั้งท้องเทียบรินั่นไม่ได้ ติดเฉยแบบนี้เนาะ
ปลุกเสกให้แล้ว
อืมของคนปลูกเสกให้แล้ว
อ๋อ
อืม
บ่มีลมล้มไม่มีล้มเนี่ยก็
อืม
ล้มต้องลุก
อืม
ลมต้องลุก ขึ้นมาชูให้เห็น
โอ้
โอ้โหเอ้า
อืม
ว่ามันคนมายืนนี่
อืมยังอยู่นี่
มันสั่นสอดเด็ดเลย
ฮะ
ก็ได้
ยัง
อืม
ว่ามันคนยืนอยู่นี่
อืมมันมาลุ้นน้ำบ่
เออกำลังคิดว่า เอ้า
วาบเลยบ่
ฮะ
เสือไล่ไหม
ฮะ
อืม
เสือไล่
อืม
ไม่ยืนแงอยู่นี่
ยืนอยู่นี่
เพิ่นมาลุ้นน้ำเฮ็ดหยังกันเพิ่นว่า
ที่แม่นเพื่ออะไรบุนี่ กูจกข่อยจะตื่นเนาะ
โอ้เสือไล่ใส่เสือไล่
เออ เออข่อยว่าเอ้าผู้ใดมายืนเดี๋ยวไปเพิ่นบ่มี
อืม อืม
อ๋อใส่เสื้อลายมา
ว้าย
แต่ว่ากางเกงกูเห็นเสื้อลายคืออัน
อืม เห็นแวบๆดิ
เป็นเออเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเหลืองดำเหลืองดำมันไหม
อืม อืม
ที่มีสามคนหนึ่ง
จังว่าหันแล้ว
เสือไล่มาใส่
จังว่านั่นแหล้วจังว่าข่อยตื่นนั่นแหล้วเมื่อกี้
อันนี้ก็เสือแดง
อืม
นี่ข่อยว่าผู้ใดมายืนอยู่นี่มาแต่ไสหั่นเด้
อืมเพิ่นมาลุ้นน้ำ
เออ
ว่าเพิ่นมาทางหลังพุ่นติ
เออข่อยว่ามันคนมาใส่ไม่รุ่นเด็กน้ำหั่นนะเออ
ปาดโถพี่น้องกลางเว้นแสกๆนี่นี่
เออยืนอันนี่ไหมเอา
อืม
แกเฮ็ดเหรียญได้ทัน
มือจับอันนี้นี่ไหม
อืม
มือมือจับยุงสิไหม
เฮ้อ โอ
จับยุงสิไหม
้ งวกไปเห็นแวบๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอางวกไปเขาก็ตื่น โอ้เขาก็ตื่นพวกข่อยเนาะ
ทั้งรุ่นเลขทูป
เออ
โอ้
โอ้ย
โอ้โหโหโห เสือไล่พร้อม
เออ
อืม
โอ้
ผู้ชาย
กลางเว้นพร้อม
อืม เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันเฮ็ดหยัง
กำเว้น
เป็นผู้ชายพร้อม
กันนี่ล่ะอืม
ผู้ชาย
ป้าดพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ป้าดปวดขิงหนักเลย
เอ่อ คนบ่ดำได้คนขาว
อืม
โอ
เป็นคนขาว
้
ผู้ชายคนขาว
พ่อสวัยก็ยืนเล็งเลขทูปอยู่นี่
โอ้ยก็ยืนเล่งเลยพูดข่อยจน
เออ
งวกไปจนข่อยตื่นเนาะข่อยว่า
นึกว่าใครมาแอบอยู่
เออคันมันคนก่อย
อืม
ข้างๆเออจะมาจะถึงจะมาจะใส่
ก็สิถามว่ามาแต่มาแต่เหิงอะนะ เออจะมาแต่เหิงข่อยคือบ่เห็นน่ะนะอืม
อ
ป้าดถูกพี่น้องไม่
ื
เออบัด
ยืนน้ำ
ม
งวกไปเพิ่นบ่มีอีหยังหั่นนะอืม
อืมไม่ยืน
มึงดูพี่น้องเพิ่น
โอ
น้ำเลย
มาลุ้นนำ
้ตกใจเนาะ
โอ
อืม้
พี่น้องเอ้ยตั้งกล้องมาทันเลยพี่น้องโอ้
เออ
อืม
เสียดายเสียดาย
ห่วย
อืม
คันหูจังสิไผกะสิวันตื่นเนาะคันตั้งกล้องใส่เนาะ
เออ
เออ
โอ้ยืนรุ่นยืนงวกไป
โอ้ยงวกไปก็
ยืนข้างๆเลย
จนเลยแล้วเงือบเลยแล้วเนาะโอ้ย
อื มข่อยมันเป็นอีหยัง
ข่อยก็ตื่นบ่ข่อยเนาะหัวใจหักวามมันนึง
ข่อยละมันเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
คันแม่นยามมื้อคืนนี่มัน
เออ
ไปอาลาดแล้ว
ห่วยแล่นปลาลาบว่ะ
อ
โอ้
อืม
ยืแห้ง
ม
อืม
อีหลีพี่น้อง
อันนี้เป็นอันนี้เป็นยามเว้น
อืม
มันก็เลย ซื่อๆอยู่
เออ
ตื่นเท่ดิตื่นซื่อๆนะ
โอ้ย
อืม
เอ้า
เฮ้ย
อืม
ได้เลย
เลขไหม
อืม
อิหยัง ได้ตัวไหน
อืม
นี่ตัวไหน
หาหาบ่หั่นน่ะ
เอ้า
อืม
เอ้า
หักแน่ว่าพี่น้อง
หาหาเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ตัวที่ สามพี่น้อง
อืม เนี่ย
อ่ารุ่นนี้ยังตื่นอยู่พี่น้องเด้อบ่ธรรมดาตอนนอนปราสาทยังเคยนอน
ว้าย นอนปราสาทกัน
อืม
เฮาได้ตั้งใจอันนี้บ่ตั้งใจดิ
โอ้มายืนเฮี้ยงขางเลยเต้
เออมายืนเฮี้ยงขางเบิ่งอยู่เนาะ
ใส่เสื้อลายเต้
ใส่เสื้อลายมา
เอาเอา
ห้าห้าเจ็ดบ่บัดนี้
อืม
แม่นบ่
คัก
เออแม่นบ่
ห้าเจ็ดห้าหนึ่งละ
ห้าเจ็ดห้าหนึ่งเด้เนาะ
อืม
อืมอุ
โอ้
ย
้
กระดาษมาเด้อเว้ย
อืม
ห้าห้าเจ็ดห้าห้าหนึ่งโอ้
อืมหาเงินก็ตรงกันไม่ต้นเขา
อืมใช่
โอ้หาหนึ่งหาเจ็ดเด้
อืม
อืม
โอ้ เอา คัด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 บาทนี่ เอาเห็นแล้วเห็นแล้วบาทนี่เจ็ดคักคัก ตัวเดียวกดหมดเลย
อืม
อ๋อห้าห้าเจ็ด ห้าห้าหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย ท่านออกตัวนี้มากซื้อบ่ถือแค่สิว่างเลยเนาะ
เออ เอารอสรุปมันกันพี่น้อง
ชัดเจนเลยบ่
อืมชัดกันเลย
เอา
ครับ
จะสรุปให้
อืม
ครับผม
เป็นยัง
สำหรับตัวเลขขออยู่ที่กุฏิร่าง หรือว่ากุฏิเฮี้ยนหลังวัดนะครับนะคนตายใส่สองคนพอกับลูก
อ่ะ ครับผม อื
ครับ
ม
มาเมื่อกี้นี่
ฮะ
ตกใจ
โอ้ยเศร้าหาภาพอยู่
อัน เอออยู่นี่ละ
ไปเมื่อไหร่เศร้าอยู่
เออสว่างงาบอยู่นี่อยู่นี่ละเพิ่นยืนอยู่นี่ละเสือไล่ๆเป็นจุดเหลืองขาเหลืองขาวเหลืองขาว
ป้าดโถ
เดี๋ยวเห็นแต่ส่วนเทิงนี่ละ ว่ามันเพิ่นมาแต่ใส่กับตกใจว่าสิถามเพิ่นมันมาแต่เถิงคือมาบ่ให้เสียงว่าสิวางสินะ
ว่าเป็นไทยบ้านเพิ่นมาเบิง
เออ
มาเบิงน้ำ
เออวันเทศบาลเพิ่นมานํบัดเดี๋ยวมาปุ๊บเพิ่นบ่มีคนบัดนี้
โอ
ตก้ใจถึงตัว
เออ
อืม แต่ว่าเลขธูปที่เฮาเขียนในจุดไว้ให้เพิ่นนี่
อ่ะ
ขอเพิ่น
ขอเพิ่น
เอองวดนี่
ตั้งใจมาขอ
ตั้งใจมาขอเพราะว่างวดที่แล้วนั้นบ่ได้ตั้งใจ
อ่ะ
ก็เลยยางอ้อมเห็นบ้านเลขที่เพิ่นเก้าเก้าเก้า
อ่ะ ครับผม
มันออกตัวได้บัดนี้
เก้าแปดเนาะ
เออ
เออ
เห็นบ่
แปดเก้าแปด
เออ
อืม
สามตัวเก้าเก้าเก้าผิดแต้มเดียวคนตัว
อ่า อ่า
หัวไทยคนตัว มือนี้ก็ได้ตั้งใจมาขอ
ครับผม
ซื้อไง
หืม
ซื้อไง
อ่ะ
ตัดไปให้เรียบร้อย
โอ้
ห้าห้าเจ็ด
อ่ะ
อืม
เนี่ยห้าห้าเจ็ดครับพี่ซี่ผมแล้วก็ห้าเจ็ดห้าหนึ่งคล้ายๆกันนี่
อืม อืม
อืม
แล้วก็มีห้าห้า หมุนเอา
อืม
อย่างนี้นี่ ห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดห้า
อ่ะ
อืม
หาบอีกคือเก่า
อื
อือ
ม
หาบอีกคือเก่างวดนี่
อืม
โอ้
ให้หาบไปเลย
อืม
หับ
หาบ เฮือน
เงื่อน โอ้
เฮือน
ผู้ชายสองคนเด้
ผู้ชายสองคนบ่
อืม
ก็สองหาดี
โอ้ก็ฮ่าฮ่านี่เด้
เออหาหานี่ก็เป็นสองหาได้
ว้าย
อืมเห็นบ่นั่นน่ะ
อืม
มันมาแล้ววะเด้อเว้ยอืมแต่ว่าบ่ได้เขียนไว้ให้สองหามันหาหามันก็เป็นสองหาหาสองอยู่แล้ว
โอ้ เออพิจารณาเอาพี่น้อง
อืมพิจารณาเอาแต่ว่าได้มาแล้วปุ๊บนี่
ปาโต อืม
ถ้ามันเต็มเต็มได้ก็ว่า สองห้าเจ็ด
เออ
เออ
ได้เหมือนเดิม
เออนี่ละตัวตัวสำคัญคือสองห้าเจ็ดนี่แหละ
อ่า อ่า
พอมันหาหาอยู่แล้วมาล่ะ
ครับผม
หรือว่าห้าสองเจ็ดก็คือเขา
อ่า
อ่า
โอ
อื้มนี่เขาต้องสำคัญว่าตัวห้าห้านี่ละนะครับเด้อให้พิจารณาเอานะครับเอฟ
อ่า อ่า โอ้พี่น้องกุฏิเฮียน
ซี ผม กุฏิเฮียนหลังวัด หรือว่ากุฏิร้าง
อ่า
มาเมื่อนั้นฝาทางเหนียงยังอยู่
อ่า
ศูนย์ว่าขึ้นไปหาเพิ่นบ่บอกแล้ว
โอ้ขึ้นไปข้าง
เมื่อหลังมา ทำฝาน่ะลงเลยเฮิมพุ่นน่ะกองเขาอีพุ่นน่ะ
ถีบ ถีบฟ้า
เออที่ที่ฝาแอมบอกเลย
แอมออกเลย ป้า
มันฮ้อนว่าซั่นว่า
ดโอ่า
อืม มันฮ้อนว่าซั่นเอาออกว่าซั่นว่า
ป้า ดโอ่า
ขึ้นมาบ่บอกเลยว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยมาจุดธูปจุดเทียน
อืม
ขอบอกเพิ่นก่อนก่อนสิขึ้นก่อนสิมาขอโชคขอลาภนี่
อืม โอ้
มายืนนำเลย
เฮ้ย
มายืนอยู่ข้างนี่ ตกใจเนาะ ว่ามันผู้ใดมาอยู่นี่ง่วงไปปุ๊บมันบ่แม่นบ่มีหยังแหม
กระเวียนแสกๆเลย
โอ้กลางเว้นแสกๆยามมื้อแลงมื้อนี้
ป้า
เอา
โอ้ เอา
พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อเอฟ
อ่าอ่า
ซีครับผม
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมห้าห้าเจ็ด
อ่า
ตัดให้สองตัวคือ ห้าเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดคล้ายกันสองตัวห้าห้าหรือว่าห้าสอง
อ่า ครับผม อ่า เอา
ตัวสำคัญอย่าลืมห้าสองเจ็ด
โอ
ส้องห้าเจ็ดนะครับนะเอา
เอาหมุนเอาอยู่ในหันพี่น้อง
ครับผมหมุนเอานะเพราะเขียนให้เพราะมันหลายโพดครับ
อืมเอา
อืมโศกโศกมันหมานครับผมสวัสดีครับ
ครับผม